เป็นโมเดลหุ่นจากในเกมที่ทำออกมาได้โคตรจะดี และนี่คือ Falcon หุ่นตัวล่าสุดจากค่าย Moshowtoys จะเป็นหุ่นจากเกม Mecha Break เป็นเกมขับหุ่นสู้กันที่สนุกมาก ใครที่สนใจเนี่ยไป pre กันได้เลยที่ร้าน iSupreme ของทั้งหมดที่ให้มาในกล่องเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยถือว่าไม่เยอะไม่น้อย ตัวหุ่นของเขาเนี่ยจะมีดีไซน์ที่ปราดเปรียวและผอมบาง ในเกมใครเล่นไอ้ตัวเนี้ยเก่งๆ คือโคตรพลิ้วเลย รายละเอียดต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีตามมาตรฐานของค่าย Moshowtoys ในส่วนของหัวเนี่ยเขาจะมีเขามาให้เปลี่ยนด้วยนะ มีไฟมาให้ที่ตาแต่เล็กไปหน่อย จุดขยับต่างๆ เล็กๆ น้อยๆเนี่ยทำออกมาได้โคตรดีใส่ใจมากๆ คืออะไรเล็กๆ น้อยๆ detail เนี่ยขยับได้หมดเลย เปิดออกมาเห็นร่องเห็น thruster อะไรเงี้ย Action Base Screen ชื่อเกม Mecha Break พร้อมกับป้ายชื่อ เสาเชื่อมแบบกระดูกงูพร้อมมือให้เปลี่ยนอีก สาม คู่ มีปืนมาให้ สอง อันแล้วก็ backpack ที่โคตรจะสวยเลยชอบ backpack มากๆ ที่สำคัญเลย backpack ของเขาเนี่ยนอกจากจะสวยแล้วจุดขยับเยอะมากๆ Falcon ตัวเนี้ยโมโชทำออกมาได้ประทับใจผมมากๆจับติด backpack action pose ท่าโอ้โหโคตรเท่เลยดีไซน์หุ่นเนี่ยอาจจะแปลกตาสำหรับสายกันดั้มไปนิดนึง แต่สำหรับใครที่เล่น Mecha Break เนี่ยน่าจะชอบหุ่นตัวนี้มากเลยนะ ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะทำหุ่นตัวอื่นๆจากเกมนี้ออกมาด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าทำเนี่ยบอกได้เลยว่าจัดแน่นอนเพราะว่าตัวแรกทำออกมาได้สวยขนาดนี้ยังไงก็ต้องเก็บให้ครบ ใครอยากให้ค่ายนี้ทำหุ่นในเกมตัวไหนออกมาอีกคอมเมนต์บอกไว้หน่อย และใครที่สนใจเนี่ยไป pre-order กันได้เลยที่ร้าน iSupreme